มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ย หนิงปณิตาโผล่เม้นแรงหลังเพจดังลั่นหนุ่มกะลาโทษเมียปล่อยข่าว ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับประเด็นของหนุ่มกะลา โดยคนบันเทิงหลายคนก็อดใจไม่ไหวออกมาฟาดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยข้อความ เช่นเดียวกับหนิงปณิตาล่าสุดได้คอมเมนต์เพจดังหลังเพจอีกี้ขยี้ข่าวโพสต์บอกว่าพี่หนุ่มวงกะลา อีกี้ขยี้เมียน้อยทีมเมียหลวง พี่โทษเมียเป็นคนปล่อยข่าวเหรอคะ ตัวเราไม่รู้จักทั้งพี่จูนและเมียน้อย วันแรกเรายังปกป้องพี่ด้วย เราแค่เข้า ไอ จี TikTok Facebook ของเมียน้อยพี่เราก็รู้เรื่องราวเกือบหมดแล้วค่ะ วันเวลาที่ไหนครบรอบกี่ปีไปเฝ้าผับไหนมา อวดผัวรักผัวหลง อวดแล้ว อวดอยู่ อวดต่อ น้อยเขาอยากเกิดค่ะ มันต้องหน้ามืดขนาดไหนถึงมองกิ้งก่าเป็นมังกร กิ้งก่าตัวนี้แค่ได้ทอง แค่กำลังมีเงิน ถ้าวันหนึ่งไม่มี ก็จะต้องเปลี่ยนสีไป วันหนึ่งผลกรรมที่ทำต่อเด็กๆ ทำต่อความซื่อสัตย์ภักดีของคนรัก มันจะทำงาน โดยดาราสาวเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างหนิงปณิตาเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมเวลามีข่าวแบบนี้ คนโดนกระทำต้องโดนหาว่าปล่อยข่าว แต่คนที่ร่วมมือกันกระทำไปกันในที่สาธารณะแบบชนิดที่ไม่แคร์สายตาใครกลับไม่คิดว่าเพราะตัวเองนั่นแหละ อุ๊ย หนิงปณิตาโผล่เม้นแรงเลยค่ะ หลังเพจดัง ลั่นหนุ่มกะลาโทษเมียปล่อยข่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ